ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน เม็กซี แล้วก็ บิต ทู นะครับ ก็ บิต ทู เนี่ยไว้เก็บเหรียญต้นน้ำของ ของ XRP นะครับ มีค่อนข้างครบ แล้วก็ส่วนในของกระดาน เม็กซี นะครับ อ่า ก็เป็นกระดานที่ ติดอันดับแรกของ สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap นะครับ ค่าแก๊สถูก ค่าธรรมเนียมถูก ก็สามารถเข้าไปใช้บริการ ได้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็จะช่วยนะครับในการ เก็บเหรียญต้นน้ำ นะครับ เพราะว่า เหรียญต้นน้ำส่วนใหญ่จะเข้ากระดาน เม็กซิโก นะครับ ก็ สามารถเก็บได้ที่กระดานนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ อรรถประโยชน์แหละนะครับ มีเหรียญค่อนข้างครบ แล้วแถมติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วย นะครับ ซึ่งต่างกับต้นน้ำในสมัยก่อนที่ไม่ได้ติดอะเนาะ นะครับ เรามีเยอะจริงๆ สำหรับหลักสูตรเรียนต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาถึงเรื่องของ XRP ข่าวแรกคือ Messari นะครับ เขาบอกว่า XRP เนี่ย มันอีกหน่อยเนี่ย มันจะเป็นในฐานะสินทรัพย์สำรองของกระทรวงการคลัง นะครับ อาจจะรองจาก Bitcoin แล้วก็ อี นะครับ เขาจะรองรับ XRP ด้วย แล้วก็มี Doge นะ แล้วก็มี Solana นะครับ XRP เป็นหนึ่งในนั้น อันนี้เป็นข่าวกองนะ Messari ก็เป็นผู้ให้ผลิตภัณฑ์ข่าวกองตลาดคริปโตชั้นนำ เน้นย้ำถึงบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ สาม แห่ง ที่กำลังสำรวจนะครับ แล้วก็มีการจัดตั้ง สำรอง XRP เชิงกลยุทธ์นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีอยู่ สาม แห่ง จากการโพสต์ X นะ ว่าบริษัทเนี่ยมีทั้งหมด สาม นะครับ หนึ่ง คือ Vivo Power แล้วก็ Wellgistic นะครับ แล้วก็ VBus International นะครับ และกำลังวางแผนที่จะถือ XRP เป็นสินทรัพย์สำรองของกระทรวงการคลังด้วยนะครับ อีกหน่อยสหรัฐก็น่าจะสนใจ นะครับ ในการที่จะถือ Altcoin ในการกระจายความเสี่ยง VBus เนี่ยจัดตั้ง ไอ้สำรองนะครับ XRP มูลค่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง VBus International ได้ยื่นเรื่องต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ หรือ เอส อี ซี เป็นที่เรียบร้อย บริษัทที่จดทะเบียนใน NASDAQ ระดมทุนแผนคลังของ XRP ใช้เงินสำรองที่มีอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งสินเชื่อในการสนับสนุนสถาบันและการค้ำประกัน ของผู้ถือหุ้นนะครับ ตามเอกสารที่ยื่นใน V-Bus เนี่ย ก็จะพัฒนาสำรอง XRP เชิงกลยุทธ์ร่วมกับ Samara Alpha Management นะครับ จัดตั้งขึ้นโดยใช้สำรองดังกล่าวนะครับ เพื่อสนับสนุนโซลูชันการชำระเงินระดับโลกนะ ดังนั้นแผนสำรองของ Vivo Power เนี่ย นอกจากนี้ Messari ก็ยังตั้งข้อสังเกตว่า Vivo Power เนี่ยได้จดทะเบียน NASDAQ ได้จัดสรรเงินทุนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ เป็นแผนสำรองของ XRP นะ แล้วก็ Vivo Power วางแผนที่จะลงทุน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านนะ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย ผมว่าทางฝั่งของอเมริกาน่าจะสนใจ XRP เหมือนกัน เนาะ ผมว่าความสนใจเนี่ย XRP น่าจะอยู่อันดับสาม รองจาก Solana นะครับ รองจาก Sol นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รายละเอียดเนี่ยจริงๆมีมากกว่านี้อย่าง อ่า อันสุดท้ายคือ Wellgistics Health นะครับ ก็รับเงินประมาณ ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ที่จะทำเรื่องของทุนสำรองก็มีการจดจดทะเบียนและยื่นขอนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ก็ตัวของ XRP อ่านะครับ Bitget เนี่ยเขาพยายามที่จะใช้เรื่องของ stablecoin คือ ยู เอส ดี ซี นะครับ ในการชำระเป็นระบบ payment ได้นะครับ แต่ก็ต้องใช้ในส่วนของเครือข่ายของ Solana ด้วย คือ Solana Pay นะครับ ก็จะช่วยทำให้ ยู เอส ดี ซี เนี่ยเกิดการใช้งานได้มากขึ้นผ่าน Bitget Wallet นะครับ ก็ลองติดตามมาแล้วกันนะครับ ซึ่ง Solana เนี่ยก็พยายามที่จะขยายในเครือข่ายของเขานะ แล้วก็ ยู เอส ดี ซี เนี่ยเรื่องของ Market Cap แล้วเรื่องของชื่อเสียงเนี่ยยังเป็นรอง ยู เอส ดี ที ค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นเขาก็ใช้เครือข่ายพวกนี้ในการขยาย Stablecoin ของเขาด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ เพราะว่าข่าวน่าจะมีไม่เยอะนะครับของ XRP ผมก็เลยทำไว้หลายวันหลายข่าว อันนี้เป็นหัวหน้าคริปโตของทำเนียบขาวของบูฮิเนสนะครับ พบกับบูเคเล่นะครับ นายิบบูเคเล่แห่งเอลซัลวาดอร์ เพื่อหารือเกี่ยวกับบิตคอยน์นะ เพราะว่าเอลซัลวาดอร์ก็เป็นที่แรกนะครับ ในประเทศแรกที่มีการซื้อบิตคอยน์นะครับ Buy High นะฮะกรรมาธิการนะครับของสภาที่ปรึกษาประธานาธิบดีแห่งทำเนียบขาวด้านสินทรัพย์ดิจิตอลก็ได้พบกับประธานาธิบดีนายิบบูเคเล่นะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา เขาบอกมหาอำนาจของบิตคอยน์ที่ทะเยอทะยานได้เข้าพบกับ โอ จี Bitcoin Country นะครับ เพื่อหารือถึงความสนใจร่วมมือ ร่วมไม้ร่วมมือกันว่า Bitcoin แล้วก็ Stablecoin และสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย นะครับ โดย Stacy Herbert เนี่ย ผู้อำนวยการสำนักงาน Bitcoin ของเอลซัลวาดอร์ก็กล่าวใน CoinDesk ด้วย นะครับ ซึ่งการกล่าวของแกเนี่ยเขาบอกว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย ฉันเชื่อว่าเราจะได้เห็นสิ่งพิเศษบางอย่างที่เกิดขึ้น นะครับ เป็นผลมาจากการประชุมครั้งนี้ แล้วเขาก็กล่าวเสริมนะครับ โดยไม่ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติม นะ ก็ไฮเนี่ยมีบทบาทสำคัญในวอชิงตันเพื่อพูดถึงนโยบายด้านคริปโต โดยทำงานร่วมกับ เดวิดแซกนะครับ เดวิดแซก ซึ่งเป็นประธานสภาคริปโต และรับบทบาทเป็น เอ ไอ นะครับ และ ชาด้านคริปโตนะครับ ทั้งสองประเทศก็มีความสนใจอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็คิดว่า Bitcoin เนี่ยเดี๋ยวตอนปลายปีน่าจะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วผมเชื่อว่า Bitcoin เนี่ย น่าจะขึ้น ไปกลับไปที่ราคาเดิมคือ แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ บริเวณนั้นอาจจะเลยสักนิดหน่อยแล้วก็ลง นะครับ จะเป็นการลงครั้งใหญ่ ซึ่งผมมองไว้ว่าราคาที่ Bitcoin จะกลับลงมาเนี่ย คือประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น นะครับ น่าจะเป็นราคาที่ล่างที่สุดละ นะ อาจจะ เจ็ดหมื่น ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็ลงมา อ่า ต่ำกว่าเดิมนะครับ เราก็จะมีเรื่องของกฎหมายนะครับ ที่ พรรคเดโมแครตก็มีการยื่นขอด้วยนะครับ ในการ ขยายเพดานหนี้ นะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของสงคราม เรื่องของโภชนาการนะครับ แล้วก็เรื่องของ medical หรืออาหารและยาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะต้องเป็นการเพิ่มงบนะครับ สำหรับในการทำสงครามครั้งใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าครั้งใหญ่ยังไงที่ไหน นะครับ ก็น่าจะเป็นงบของรัสเซียยูเครนนะครับ แล้วก็ตะวันออกกลาง รวมถึง อ่าที่ต่างๆทั่วโลกอย่างอินเดียกับปากีนะครับ พม่า แล้วก็ทางกัมพูชาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สงครามด้านอื่นๆด้วยก็จะเกิดขึ้น นะครับ ก็คิดว่า ไอ้สงครามแบบเนี้ย อ่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับทองคำอาจจะไม่ดีกับบิตคอยน์ นะครับ แต่ถ้าเกิดพูดในระยะ แปด เดือนต่อ แปด เดือน ก็จะเป็นระยะดีของ Bitcoin Bitcoin ก็จะขึ้นแรงนะครับ เราก็น่าจะเป็นตัวทำให้ Bitcoin เนี่ย ราคา ไปถึงล้าน บี ที ซี นะครับ หนึ่ง บี ที ซี เท่ากับ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ประมาณนั้น โอเคครับ ข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน เดี๋ยวเราไปตามชมใน ข่าวของวันต่อไปด้วยกันนะครับ เพราะวันนี้ข่าวไม่ได้เยอะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นข่าวของ อาวะ ไอ เอ็น ซี แล้วก็ Amano Invest นะครับ ก็เปิดตัวอสังหา แต่เป็นรูปแบบของโทเค็นนะครับ สำนัก การลงทุนนักลงทุนทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นความร่วมมือร่วมกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็น่าจะอยู่ในโปรเจกต์ของ BlackRock นะ ในข่าวนี้ประชาสัมพันธ์ล่าสุดนะครับ ก็ประกาศความร่วมมือนะครับ โดย อสังหาริมทรัพย์พรีเมียมในดูไบนะครับ ก็มาจาก Amano Invest อะไรอย่างนี้นะ ก็ อันนี้เป็นโพสต์จาก X นะครับ ใน อาร์ ว ไอ เอ็น ซี วันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า อ่ะนะครับ เป็นข่าวสุดท้ายของกลุ่ม คลิปของ XRP นะครับ ก็ สองวันละ ได้ข่าวมาประมาณนี้นะ อ่า Ether ตอนนี้ มีวาฬเนี่ยนะครับทำการเดิมพันนะ ว่าราคาเนี่ย จะพุ่งสูงกว่า สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ภายในสิ้นเดือนมิถุนายน ซึ่งผมก็มองไว้อย่างนั้นเหมือนกันคือน่าจะไปได้ประมาณ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย นะครับ แต่จะไปมากกว่านั้นเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Ether ตอนนี้เดี๋ยวผมดูราคาให้นะ นะที่ผมทำอยู่เนี่ยคือ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็ ก็ถือว่า ราคาเนี่ยค่อนข้างฟื้นมา พอสมควรเหมือนกันนะ ตอนนี้ อ่าทาง ไอตัวกราฟเนี่ยนะครับ มันเป็นการกลับตัวแล้วแหละ รอแต่ แหล่งซื้อนะครับ ที่จะเข้ามาเท่านั้นเอง อ่าต่อมานะก็ อ่า อันนี้มาจาก CoinDesk มี Ether ประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดสามแปด ดอลลาร์นะครับ โดย ตัวกราฟเนี่ยบ่งชี้ว่าจะพุ่งขึ้นเหนือ สามพัน ดอลลาร์ นะครับ ขณะมีหลักฐานใหม่ปรากฏซึ่งสนับสนุน แต่ก็ ประมาณวันพฤหัสบดีเนี่ยเขาบอกว่าเทรดเดอร์เนี่ยรายหนึ่ง จ่ายเงินเพิ่มมากกว่า สองล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อสัญญาออปชั่น ซื้ออีเทอร์จำนวน หกหมื่นหนึ่งพัน สัญญานะครับ แล้วก็จะมีวันหมดอายุสิ้นเดือนมิถุนายน นะครับ ที่ราคา สามพันสองร้อย และ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะ ก็ไม่รู้ว่าไปตรงไหน ผมเดาว่า สามพันสามร้อย นะครับ แล้วก็อย่าง Deribit นะครับ เว็บแลกเปลี่ยน ออปชั่นคริปโต ตามทฤษฎีแล้ว ออปชั่นเนี่ย ซื้อ ที่ราคา สามพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็จะเดิมพันราคาอีเทอร์เนี่ย หรือ stake เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในปัจจุบันก็มากกว่า สามพันสองร้อย ดอลลาร์ในสิ้นเดือน ดังนั้นการซื้อออปชั่นที่ราคา สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์เนี่ยบ่งชี้ถึงความคาดหวังว่าราคาจะพุ่งขึ้นเหนือระดับดังกล่าวนะครับ แล้วก็เทรดเดอร์คาดการณ์ว่าจะพุ่งขึ้นมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในอีก สาม สัปดาห์นะ ผมคิดว่าน่าราคาน่าจะเริ่มไปแล้วนะ เห็นเริ่มการกลับตัวนะครับ บิตคอยน์ก็เริ่มกลับแล้ว นะ ก็รอบนี้ผมคิดว่า Bitcoin น่าจะ ถ้ามันจะ มันจะไปเนี่ย ราคาน่าจะไปสูงกว่าเดิมไม่เท่าไหร่ นะครับ น่าจะเป็นช่วงของการดัน Ether แล้วก็ Altcoin อย่าง XRP Solana Doge นะครับ อะไรอย่างนี้ นะเราก็มียางนะครับ อ้างถึงการประกาศของ SharpLink Gaming นะครับ ว่าจะย้ายเงินประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐเข้าไปสู่ Ethereum เพื่อเป็นเงินสำรองของกระทรวงการคลังนะครับ เขาก็รับรอง Ether ด้วย นะ ก็มีเรื่องของ อี ที เอฟ อะไรพวกนี้นะ เราก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ อืม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน นะครับ ก็ Ether น่าจะไปสัก สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย แน่นอนนะครับ ไม่น่าเกินตรงนี้เราก็น่าจะเป็นการลง นะครับ เนื่องจาก Bitcoin เนี่ย ผมว่าดันได้มาเท่าเดิมแหละ นะครับ คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหม หายครั้งที่แล้วนะครับ Go to the Moon ก็น่าจะดันไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่ง อ่า หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สองร้อยถึงเก้าร้อย นะ ก็จะเป็นช่วงขาลงของ Bitcoin จริงๆ และเป็นการต้อนรับ ปลายปีนี้นะครับ อ่า ตัวของปลายปีนะครับ ว่า มันจะเป็นขาลงนะ ตามเงื่อนไขนะครับ ตามเวลาของมัน เพราะว่าคริปโตเนี่ย ก็ต้องมีขึ้นมีลงนั่นแหละนะครับ ก็ข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะ เราก็มีกลุ่มนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของ XRP นะครับ เราก็สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ